สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel YouTube กันนะ วันนี้มี3นอยอย่างเดียวเนาะเมื่อวานเราพัฒนากับนอย ลาวได้แค่รูดเนาะ ก็ ลืมเอาเลขรอบก่อนมาลงแอบทำหายไม่รู้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เลยไม่ได้48เลยเนาะได้แค่รูด4เนาะของลาวพัฒนานะ แล้วก็นอยก็จะได้ ลากแตกเนาะนอยพี408ลากแตกเนาะ เดี๋ยวเรามาดู3นอยวันนี้กันเนาะ3นอยวันนี้วันที่12เดือนมีนา67นะ วันนี้วันอังคาร เลขกำลังวัน วันนี้3ตัว305นะแล้วก็2ตัวเน้นบน63เนาะ ก่อนไปดู3นอยกันนะแอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel YouTube กันด้วยนะฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดนะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363กับ แอดฝนรวยทรัพย์2เนาะฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะว่า เข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ เลขกำลังวันวันนี้วันอังคารนะวันนี้มีแค่3นอยเนาะ เลขกำลังวัน305 2ตัวเน้นบน63เนาะ ผลเมื่อวานก็ได้แค่ รูดเนาะ ก็เลยไม่ลง ก็เลยไม่รีวิวให้ดูดีกว่า มาดูกัน3นอยกันดีกว่าว่าวันนี้แอดจะฟันเด่นอะไรนะ เด่น6รอง9จริงๆมันก็ตัวเดียวกันอะเนาะ อย่าลืมมา69ไปวิ่งรูด19ประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะเนาะ เจาะ60 68 62 90 98 92 3ตัว63 93ไม่ใช่3ตัวดิตัวเน้นพูดผิดเนาะ แล้วก็มาดู3ตัว096 329 เดี๋ยวนะ 9 6 5อ่ะวันนี้ มาเร็วเคมเร็วเนาะวันนี้แอดลงช้าด้วย ก็สรุปเด่น6รอง9นะอย่าลืมมา69ไปวิ่งรูด19ประตูแล้วก็เล่นเป็นตัวจ่อนะ จอ60 68 62 90 98 92แล้วก็เน้น63 93นะ3ตัว0 9 6 3 2 9 9 6 5นะวันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้นะ6กับ9จริงๆมันก็ตัวเดียวกันแหละเนาะ แต่แอดเน้น6ไปให้เด่น6ไปเนาะ ก็วันนี้ก็ เลขกำลังวันเน้นบน63เนาะใครชอบ69ก็ตามนะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเนาะ เมื่อวานก็มาตองเลยเนาะน้อยปกติ วันนี้ก็ หลังตองก็ระวังพี่น้องเนาะ ระวังเลขพี่น้อง659 65 98 90เนี่ย เนาะ ก็วันนี้ไอก็จะได้ประมาณนี้นะ เด่น6รอง9เนาะ ก็เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะวันนี้แอดไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้เนาะมีลาวพัฒนาแล้วก็สามนอยเหมือนเดิมนะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า